สิ่งมหัศจรรย์ที่คุณต้องเชื่อพระเอกลิเกมืออาชีพอายุ2 ขวบที่นี่ที่เดียวในโลก
พ่อเขาไม่ห่วงหนู เพราะมีกัน นิดเดียวนิดเดียว
เล่นจริงอะไรจริงรวมกับผู้ใหญ่พวกนี้เป็นขวัญใจของแม่ยกเป็นพันๆถูกใจถูกใจเฮ้ยเขาตัวเอกตัวขายจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยแม่ยกมาลัยมาลัย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ รู้จักหนูน้อยเกินไปวันนี้เจอเด็กมหัศจรรย์อีกแล้วครับเป็นพระเอกลิเกอายุน้อยที่สุดในโลกอยู่ที่อยุธยา2 ขวบกว่าเฮ้ยบ้าแล้วน้อยไปเป็นไปไม่ได้เด็กอายุ2 ขวบกว่ายังพูดไม่เป็นคำเลยขับให้เร็วเลยขับให้เร็วเลยอยากเห็นเหลือเกิน เขาบอกว่าอยู่แถวนี้ครับพระเอกลิเกอะไรจะมาอยู่ในชุมชนงี้ ไม่ใช่แค่ชุมชนครับถึงกับอยู่ในนี้เลยใต้ถุนบ้านเลยผิดแน่ๆตาโนเกียนั่นนอนอมน้ำลายอยู่นี่ ตัวยาวฟุตกว่าๆเองแล้วจะเป็นพระเอกลิเกได้ยังไง ผมพามาพูดก็ไม่เชื่อดูสินั่นสภาพนอนนิ่งไม่ไหวติงวิญญาณยังไม่เข้าร่างเลยละมั้งเนี่ย ง่วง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 อ่ะตาโนเกียฉันจะมาดูลิเก วาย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 เฮ้ยเฮ้ยลุกเลย เฮ้ยหน้าหาว่ะไหนยืนให้ดูสักนิดสิ นั่นขี้มูกอีตาเกลอะกลังเลยลุกหน่อยอยากเห็นน้ำเต็มตัว โอ้โหสูงกว่าถั่วงอกนิดเดียวจะเอาอะไรมาเป็นพระเอกลิเก สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงแต่ยันมาแล้ว สั่นหัวดิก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  นี่ถ้าจริงวะกลิ่นหายเงี้ยมันพระเอกลิเกชัดๆนะดูลักษณะไม่น่าเป็นไปได้2 ขวบกว่าเองนะเฮ้ย
สวัสดีครับครับสวัสดี คุณน้องและพี่ ที่ดามา ทำคุณเนยคุณนา
นั่นไงนั่นไงว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าปั๊บนึงวิ่งไปเปลี่ยนชุดมาร้องโชว์เลยเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
ตรงนั้นที่ได้มาสวดแม่ แต่ขอไว้พรให้แม่ครัว และจะให้ มีผัว ลิเก
มีแม่ครัวด้วยเฮ้ยใช่ซะละมั้งพระเอกลิเกจริงละมั้งแต่ก็ยังไม่น่าเชื่อมหัศจรรย์เกินเฮ้ยถ้าพระเอกลิเกจริงมันต้องมีแม่ยก
ไม่ยกอะเชอะไม่ยกอะเชอะ
นั่นถึงก็เยอะถึงกับคุยพูดรู้เรื่องก็แปลกแล้วนายอ่ะจะมีแม่ยกอะไรได้
ตังอะตังอะ
ตังทำไม
เยอะอะเยอะอะ
ตังเยอะหมอจะตังเยอะมาจากไหน
แม่ยกแทนครับแม่ยกแทนครับ
โอ้โหทั้งแม่ยกทั้งแฟนคลับเว้ยขี้คุยไปแล้วใครสอนให้พูดร้องก็คงจะร้องได้แค่นั้นแหละ
สวัสดีครับแม่อายลูกดีลูกเคยมารัก ก็ฝากหัวใจหมายสมัคร กับเมฆรักพวกพ้อง ตะแกงหัวใจ ใส่พานเอาไปที่บ้านอ่างทอง
นั่นถึงกับพาเขากลับบ้านให้ลูกเล่าลูกชนพระเอกแน่ๆว่ะแต่อายุไม่ผ่านความสูงก็ไม่ผ่านไม่น่าหรอก
ลืมตาอ้าปากแต่หนูก็อยากมีเมีย ก็มีสาวคนไหนมั่งเนี่ยแต่พอโนเกียไปเที่ยวพ่อก็ไม่ห่วงหนู เพราะมีกัน นิดเดียวนิดเดียว
แพรวพราวอะแพรวพราวโนเกียพระเอกลิเกเขาต้องเป็นอย่างนี้แหละหล่อเสียงเพราะแพรวพราวแต่นายอะใช่หรือวะอ้าวหนีแล้วเว้ยหมอนี่ว่าไม่ได้เลยเว้ย หาชุดถึงกับไปแต่งชุดลิเกมาเลยถึงกับมีชุดด้วยว่าปั๊บพิสูจน์ทันทีเลยเดี๋ยวร้องลิเกอีกแล้วสิเนี่ย
อ่างขางน้ำตา
อ้าวเพลงวัยรุ่นว่ะ
น้ำจาน มันแพ้ มันแพ้ มันแพ้
หลงออกทะเลไปแล้วอ๋อมุกเดี๋ยวก่อนนกเอี้ยเท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยเชื่อนิดนิดชักมหัศจรรย์หน่อยๆแล้วว่าเด็ก2 ขวบกว่าเนี่ยเป็นพระเอกลิเกได้เหรอ
โอ้ ตะเปา ก็เธอ มาไม่รวย
โอ้โห ร้องจีบแม่ยกอีกแล้วเฮ้ย3-4 กรไม่ซ้ำกันเลยนะโอ้โหเก่งจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ ทั้งสี่โรงงานเหนื่อยแล้วอะเหนื่อยแล้วอะ
อ้าวเฮ้ยแล้วอะไรของนายเนี่ยก็นายร้องเองนะ นั่นเหนื่อยแล้วอยากจะไปเปลี่ยนชุดไปอีกตอนนี้ เฮ้ยอันนี้ขุนศึกขี่ม้าจะออกรบแล้ว มาเว้ย เฮ้ยเคยเห็นแต่พระเอกหนุ่มๆตัวใหญ่ๆเขาทำกันแต่นี่ขุนศึกตัวกระเปียกแค่นี้นะ โอ้โห ใช่แม่ลำม้าออกศึกจริงๆด้วยถูกต้องเลยในฐานะลิเกเก่า confirm ว่าใช่ว่ะเฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย โอ้โหมีกระโดดกระโดดหมาพยศหมาพยศเฮ้ยเก่งกว่าผู้ใหญ่ตัวโตๆหัดเกือบตายยังไม่ได้น่ารักขนาดนี้เลยพระคุณนะประทูลหัวเฮ้ยนี่มันมหัศจรรย์ของจริงนะครับคุณผู้ชม ตกม้าตกม้าตกม้าครับเฮ้ยเก่งแต่พลาดเดี๋ยวทุกคนหยุดก่อนนะโนเกียนายเก่งเป็นพระเอกจริงๆนะเนี่ย เป็นไปได้ยังไง2 ขวบกว่าเองนะครับคุณดูสินั่นเก่งเก่งลำนี่ถูกต้องตามหลักลิเกเป๊ะ
ก็เลิกวะก็เลิกวะ
เฮ้ย เลิกได้วะก็ได้ลำสวยยังอยากจะดูอีกได้ไง
ตักดูรังคารนานลางไงตักดูรังคารนานลางไง
อยากแต่จะอลังการการอะไรอีกละตัวแค่นี้ทำได้ขนาดนี้ฉันก็ว่าอลังแล้วนะ นั่นถึงกับลากฉันขึ้นรถย้ายจากอยุธยามาถึงเพชรบุรีลากมาทำไม นี่เขามีงานวัดกันแล้ว อยู่จนมืดเลยล่ะครับอย่าบอกนะว่าเป็นพระเอกลิเกของคณะลิเกจริงๆออกงานจริงๆไอ้อลังการที่ว่านี่คือจะขึ้นเวทีลิเกให้ดูเลยเหรอนี่มันงานใหญ่นะคนมาเป็นพันละเฮ้ยศรรามน้ำเพชรนี่คณะใหญ่คณะดังจะขึ้นเวทีคณะนี้เหรอไปอาศัยเขาเล่นไง เฮ้ยนี่รถของคณะเขาเอามากับคณะเขาเลยเหรอวะ
ตามนักเกียร์มา
นั่นถึงกับปีนโรงลิเกเขา เฮ้ย อ้าวไหว้ใคร
พี่จิม สวัสดีหัวหน้าคณะ
สวัสดีครับอ้าวพิศาจผู้ควบคุมทีมงานคณะลิเกศรรามน้ำเพชรจริงๆด้วยคนนี้ผมรู้จักดีเลย เฮ้ย
พี่หัวหน้าคณะผมพี่หัวหน้าคณะผม
เขาเป็นลูกคณะศรรามน้ำเพชรจริงๆไปแสดงด้วยกันทุกคืนเป็นตัวหลักตัวหนึ่งขาดเขาไม่ได้เหมือนกับศรรามกับน้ำเพชรพระเอกนางเอกคู่นี้ ดูให้ดีๆจากข้อมูลที่สอบถามมาคือ3คนเนี่ยศรรามโนเกียน้ำเพชรเขาเป็นตัวหลักของคณะขาดคนใดคนหนึ่งนี่เปิดวิกไม่ได้เลยนะอย่างนั้นเลยล่ะ แล้วนี่ครับแฟนคลับแม่ยกพ่อยกของทั้ง3คนทยอยกันมาแล้วมหัศจรรย์ไหมล่ะครับเด็กแค่2 ขวบกว่าเป็นลิเกอาชีพตัวเล็กที่สุดในโลกไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ นั่นเตรียมขึ้นแสดงกันแล้วครับคณะใหญ่คนแสดงเป็นร้อยๆอ่ะชาวคณะแต่งหน้ากันใหญ่เลยและโนเกียล่ะ มาเป็นเด็กหัวกองหน้าบี้นี่มาตั้งความสำราญก่อนขึ้นเวที แล้วก็ขำอะไรของนายเนี่ยไปแต่งตัวไป นี่ลองพื้นลองพื้นนี่เหมือนลิเกแล้ว นั่นหัวพระเอกเลยนะนั่นแพรวพราวมาก โอเคหล่อเลยอะ เต็มที่เต็มยศชุดแพงนะเนี่ยสมกับเป็นพระเอก อุ้ยเสร็จแล้วหล่อมากอ่ะใช่แน่แล้วต้องเชื่อแล้วว่าเป็นลิเกมืออาชีพจริงๆคำถามสุดท้ายเล่นได้จริงเหรอ
ในทีมงานของศรรามน้ำเพชร
นี่คนอื่นเขาเล่นแล้วใหญ่โตอลังการเลยอะแล้วตาโนเกียล่ะเฮ้ย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะครับ
ทำไมไปยืนเป็นเงาลูกกอกอยู่ตรงนั้นล่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วความมหัศจรรย์น่าทึ่งของเจ้าโนเกียพระเอกลิเกอายุน้อยที่สุดในโลกทำเอาอึ้งทึ่งกันไปทั้งเมืองวันนี้ไปดูเล่นจริงเวทีจริงใหญ่จริงฮอตจริง แต่งหน้าแล้วแต่งหน้าแล้ว สวมหัวมอญแล้ว เป็นลิเกแล้ว อุ้ยเสร็จแล้วหล่อมากอ่ะใช่แน่แล้วต้องเชื่อแล้วว่าเป็นลิเกมืออาชีพจริงๆคำถามสุดท้ายเล่นได้จริงเหรอ
ในทีมงานของสอนรามน้ำเพชร
นี่คนอื่นเขาเล่นแล้วใหญ่โตอลังการเลยอะแล้วตาโนเกียล่ะเฮ้ย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงชาย
ทำไมไปยืนเป็นเงาลูกกอกอยู่ตรงนั้นล่ะเขาวอร์มอย่างนี้ทุกวันนี่ออกแขกออกแขก อ้าวตัวหลักง่วงซะแล้วง่วงไม่ได้ดิเพราะตอนออกแขกทุกคืนน่ะนายโนเกียเขาต้องมายืนโชว์ตัวยืนยันให้คนดูที่ซื้อตั๋วมาดูเขาเห็นว่าโนเกียตัวเอกมาแล้วไม่งั้นเปิดเวทีไม่ได้นะฮู้ยพอพระเอกตรงเสน่ห์ดูสินั่นมองหาแทบไม่เห็นเลยตัวนิดเดียวอ่ะ
ไปนะครับนี่เด็กมหัศจรรย์ครับ
มาแล้วมาแล้วพระเอกลิเกตัวเล็กที่สุดในโลกดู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 
ชุดสีแดงนี่น้องบอลนะครับน้องชายน้องบิ๊ก
นั
สีดำน้องสตังค์
่น ขึ้นบันไดแทบไม่รอด เล่นแล้วเว้ยเล่นแล้วเว้ยจะเล่นแล้วนะคือเดี๋ยวจะถึงคิวเขาแล้วล่ะ
ดูขุนศึก
อ๋อยังอ๋อยังพี่คนนี้ก่อนเสร็จจากคนนี้แล้วตาเราแล้วนะแหมแต่จริงๆแล้วเราพร้อมตั้งแต่นายเอกตัวเมื่อกี้แล้วนะ
โซน
จบแล้วจบแล้วเอา
ของอนุชา
ยังไม่ใช่ว่ะทางโน้นร้องว่ะ
เหมือนคนสนิท
เฮ้ยเหลือกี่คนวะนั่นน่ะเต้
อยู
เหลือกี่คนแล้ว
่ใกล้
ฉันน่ะรู้จะแย่อยู่แล้ว
ชิด องค์ราชา
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ผิดกฎ
ยังไม่ใช่เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงตัวเนี่ยถึงแล้ว
น้องโนเกียครับ
สวัสดีครับครับสวัสดี
ร้องแล้วเว้ย
สวัสดี ที่จะมา จำคุณนายคุณยา สุขสันต์ที่จะมาตัวเซ แต่ขอไว้บนให้ กันทั่ว เราจะให้ มีบัวลิเก
ถูกใจถูกใจเว้ยเขาตัวเอกตัวขายจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ยกมาลัยมาลัยค่อยๆค่อยๆค่อยๆพุ่งมาหัวแทบทิ่มกระไดเลยเฮ้ย ได้เป็นแถบเลยอ่ะ
ถอยหลังนิดนึง
ได้ก่อนใครด้วยเขาแม็กเตรียมกันมาให้พ่อโนเกียพ่อทูลหัวของเขา
ครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
โอ้โห ไม่ใช่แค่คนสองคนนะตาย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 
ขอบคุณครับงานอันนี้ ไอ้หนูมานี่เดินไปย่องนี่
ให้กันยกกระจายเลยจ้านั่นคนอื่นเขาก็ได้บ้างแต่โนเกียได้ก่อนเลยดูดิเป็นหางว่าวเลยสุดยอดเลยจ้าคือบันไดยังไม่ค่อยจะไหวเลยตัวเขาเล็กมากยังได้ขนาดนี้แล้ว2 ขวบกว่าเองคุณ
ขอบคุณนะครับโนเกียมาหาพี่สาวด้านนี้เลย
อ้าวนั่น
ให้รับให้ไรหน่อย
ขึ้นไปแล้วยังเรียกลงมาให้อีกรอบหนึ่งค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆเดี๋ยวหัวทิ่มพระเอกขาสั้นนะ
หาชาติครับเด็กอายุ 2 ขวบกว่า
เป็นลิเกอาชีพตั้งแต่2 ขวบ มีแม่ยกแฟนคลับเป็นของตัวเองเรื่องจริงเลยนะครับ คนเดียวในโลกนะเนี่ย ดูสินั่น แบงยาวเป็นหางว่าวเลย นี่แค่เปิดตัวนะคุณผู้ชม เข้าเรื่องแล้วเล่นแล้วครับ
ราชครูไหนว่าราชครูอ่ะ
หารับบทราชโค
เจรจาหน่อย
เดี๋ยวต้องเป็นเสนาธิการนำทัพไปรบกับเจ้าชายเมืองนี้แหละ บูเลย ในระหว่างเขาเจรจากันพอราชครูก็เลยต้องซ้อม นี่มันต้องซ้อมครับคุณผู้ชม บทบู๊ไง มันหลุดคิวไม่ได้ไง แม่นแล้วไปรอเลย เดี๋ยวตายเราลบแล้ว เอาออกลบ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  อ้าวเฮ้ยแพ้ชนะกันไปซะแล้ว เลิกลบกันซะงั้นสงบศึกกันซะแล้ว แล้วก็มัวแต่ซ้อมอยู่สิเอาเป็นว่าข้าชนะเองแพ้
ไอ้นี่ตีคอใหญ่เลยเว้ย มาไหนจะไม่
เอาอย่างนี้เลยเหรอว่าโนเกีย แต่ขอบอกเลยนะ นายเนี่ยมันเด็กมหัศจรรย์พันลึกมากๆเขาเล่นลิเกอย่างนี้กับคณะนี้เป็นตัวเอกทุกคืน ดูเถอะเขานั่งยังสูงกว่านายยืนเลยว่ะโนเกีย นี่แหละครับ เด็กมหัศจรรย์อายุแค่2 ขวบเป็นลิเกอาชีพ ตัวเอกในคณะใหญ่ระดับประเทศ เล่นจริงอะไรจริงรวมกับผู้ใหญ่พวกนี้เป็นขวัญใจของแม่ยกเป็นพันๆถ้าไม่ได้มาดูให้เห็นกับตาอย่างนี้ ใครจะไปเชื่อ แต่วันนี้ก็ต้องเชื่ออนุญาตให้อุทานคำเดียว พวกเรารู้จักหนูน้อยเกินไปเยอะ